อะไร AK เนี่ยมาเฮีย
ล่วงไปดิ ล่วงไปดิสัตว์เอ้ย
โคตรโง่เลยออกมาวัดเลยอะ
ล่วงไปดิ ตรงหลังรถ จับยิงหน้าตายแล้ว มากูดิ ตาย ช่วยหน่อย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยวิ่งซ้ายมือ เฮ้ยตกตาย
ใช่ มันใช่ ตัวของกระดาน แล้วเดี๋ยวเราวิ่งกลับ
โอ้ยตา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 ย
สวยสวยตรงสามแยกใช่ไหมต้นไม้
ตายเลย ตายสอง
อ๋อ
ก็มาจากขนาดนี้นะครับผม
โลกไปเพื่อน
เอาป้อมป้อม เอาป้อมดีครับบอลเอาป้อมมา
ไม่โดน
แต่
เฮ้ยช่วยนิดหน่อยดิ ตาย
เก็บปืน
แม็กโกหมด เฮ้ยตาย ตาย เฮ้ยช่วยด้วย ตาย
เชื่อมอนเปล่าเพราะว่าเก็บของแล้วไปเข้าตู้เล่นเซิร์ฟอื่น
ตายดิแม่เย็ด
<laughs>
ตาย
โอ้กูก็ว่าโหไม่บอกเราเลยว่า
ตาย
ยิงมันยิงมัน
ตายตาย ตายไปดิแม่เย็ด เฮ้ยมาดิ
ไอ้บอลไอ้โส่งไอ้บอล
ตายไปดิ
แล้วก็ตี
ตายโอ้โหเย้ย ล่วงไปดิ ล่วงไปดิ
ไรเพื่อน
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอ้ยแค่น้ำมันเยอะจังวะ
ตายไปดิ ตาย ตายหนึ่ง
ใจเย็นขึ้นทีละคน
ขึ้นทีละคนขึ้นทีละคน
โอ้ตายว่ะ ข้างหลังข้างหลังเพื่อน เอาเวลาเอาเวลาลุมต่อยมันลุมต่อยมัน
ไอ้อู่ไม่แตกใช่ไหม วัดที่ BY ADAMM
เฮ้ยเกิดปล่อยมันปล่อยมัน
ว้า
ขึ้นสามเองนะขึ้นสาม
ตายหนึ่ง
ฮัลโหลฮัลโหลมาเนี่ย
ตายหนึ่ง
ไอ้นัทขอบังเกอร์ดินัท นัทขอบังเกอร์เดี๋ยว
ตาย
ไม่
ตายหนึ่ง
แดง
ตายสองเฮ้ยตาย
เจมส์เดี๋ยวเอาใหม่เจมส์
ตายหนึ่ง
กินจะดิ้นปะกาย
กระจายกำลังเพื่อนกระจายกำลัง
เต่านี่เหรอ
ไม่ใช่กู
ข้างนอกมีตัว
หาเต่า อะไรกาย
เฮ้ยขอสไนคนนึงขึ้นไปตำรวจเลยดิ
กาย
ใครรูดเหรอ
ที่กาย
ขึ้นตำรวจด้วยดีกว่า
ลูกของ
มึงไม่เดินหา
ใช่ไหม
ตาย
ใช่
อายุตาย
พี่ถึงตายยัง
ตาย
ตายเยอะ
จากเขาเห็นแล้ว
พารากอนตาย
โอ้พี่นัท
ตาย ตาย
ไม่สู้เลยไม่สู้
ตาย ตาย
ตอนนั้นหน่อยของ
เฮ้ยจ้า ชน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  เอากูโดนหลังไอ้เหี้ย